สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องวันนี้ภาวนาบทสดุดีที่ 68 นะครับหัวข้อบอกว่าบทสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงชัย ในวันนี้จะยาวสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ให้ภาวนาไปด้วยกันและรำพึงไปพร้อมๆกันนะครับก็ส่วนคำอธิบายอะไรต่างๆนั้นก็คงจะมีไม่มากนะครับ บทภาวนานั้นก็มีอยู่บอกว่า พระเจ้าทรงลุกขึ้นศัตรูของพระองค์ กระจัดกระจายผู้ที่เกลียดชังพระองค์หลบหนีไปจากพระพักตร์พระองค์ พระองค์ทรงไล่เขากระจัดกระจายเหมือนควันที่จางหายไป ขี้ผึ้งย่อมละลายยามต้องไฟฉันใด คนชั่วย่อมพินาศไปเมื่อพระเจ้าเสด็จมาฉันนั้น ผู้ชอบธรรมจะยินดีร่าเริงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า และจะร้องเพลงด้วยความปรีดา จงร้องเพลงถวายพระเจ้าเถิด จงร้องเพลงสดุดีสรรเสริญพระนามพระองค์ จงเตรียมทางแด่พระองค์ผู้เสด็จมาโดยมีเมฆเป็นพาหนะ พระนามพระองค์ก็คือพระยาเวห์จงมีความสุขเฉพาะพระพักตร์เถิด พระเจ้าในที่ประทับศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ทรงเป็นบิดาของลูกกำพร้าทรงปกป้องหญิงม่าย พระองค์ประทานบ้านเรือนให้คนเดียวดายพำนักอยู่ ทรงนำผู้ต้องการขัง ทรงนำผู้ต้องขังออกมารับความรุ่งเรือง แต่ทรงทิ้งคนกบฏ ให้อยู่ในที่แห้งแล้ง ข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์ เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์เมื่อทรงพระดำเนินผ่านถิ่นทุรกันดาร แผ่นดินก็สั่นสะเทือนท้องฟ้าโปรยปลายลงมา เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าแห่งภูเขาซีนาย เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระเจ้าแห่งอิสราเอลข้าแต่พระเจ้าพระองค์ประทานฝนมากมายลงมา พระองค์ทรงบันดาลให้แผ่นดินที่แห้งแล้งกลับชุ่มชื่น ประชากรของพระองค์เข้าพำนักในแผ่นดินนั้น ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงพระทัยดีเตรียมแผ่นดินนี้ไว้สำหรับคนขัดสน พระองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพระวาจา หญิงที่ประกาศข่าวดีมีจำนวนมากเป็นกองทัพ บรรดากษัตริย์แห่งกองทัพกำลังหลบหนีแม้หญิง ที่อยู่บ้านก็ยังแบ่งของเชลย รูปนกพิราบ ชุบเงิน รูปนกพิราบชุบเงินปีกชุบทอง ส่องแสงวาวับ ทำไมบางท่านยังนอนพักอยู่ในคอกแกะขณะที่พระเจ้าสูงสุดทรงขับไล่บรรดากษัตริย์ให้กระจัดกระจายหิมะก็ตกบนภูเขาซัลโมน ภูเขาของพระเจ้าภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาสูงสง่าภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาสูงสง่าทั้งหลายทำไมจึงอิจฉาภูเขาที่พระเจ้าทรงเลือกให้เป็นที่พำนักของพระองค์ที่นั่นพระยาเวห์จะทรงพำนักอยู่ตลอดไป รถศึกของพระเจ้ามีจำนวนหลายพันคัน พระองค์ พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจากภูเขาซีนายไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระองค์เสด็จขึ้นยังที่สูงทรงจับกุมเชลยทรงรับบรรณาการจากมนุษย์แม้คนกบฏยังอาศัยอยู่กับพระยาเวห์พระเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงได้รับพระพรทุกๆวัน พระเจ้าผู้ทรงเป็นความรอดพ้นทรงเอาพระทัยใส่พวกเขา พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้า ผู้ทรงช่วยให้รอดพ้นพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้เราพ้นจากความตายพระเจ้าจะทรงทุบศีรษะศัตรูของพระองค์อย่างแน่นอน จะทรงทุบกระหม่อม มีผมของผู้ดื้อดึง ไปในหนทางแห่งความผิด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าเราจะนำเขากลับมาจากบาชาน เราจะนำเขากลับมาจากห้วงลึกแห่งท้องทะเล เพื่อท่านจะได้จุ่มเท้าของท่านในเลือดและลิ้นของสุนัขของท่านจะได้เลียเลือดของศัตรูด้วย ข้าแต่พระเจ้า ทุกคนเห็นขบวนแห่ของพระองค์ขบวนแห่ของพระเจ้าของข้าพเจ้า ของพระราชาของข้าพเจ้ากำลังเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีนักร้องนำขบวนนักดนตรีอยู่ท้ายขบวนกลางขบวนมีหญิงสาวเล่นรำมนาท่านทั้งหลายที่เป็นพงศ์พันธุ์อิสราเอลจงถวายพระพรแด่พระยาเวห์ในที่ชุมนุมเถิดจงถวายพระพรแด่พระยาเวห์เบนจามินอยู่ที่นั่นเป็นน้องคนเล็กแต่เดินนำหน้า บรรดาเจ้านายแห่งยูดาห์ตามมาเป็นกลุ่มบรรดาเจ้านายแห่งเซบูลุน เจ้านายแห่งนัฟทาลีก็มาด้วย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงแสดงพระอานุภาพเถิดข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงสำแดงพระอานุภาพดังที่เคยทรงกระทำเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลายบรรดากษัตริย์จะนำบรรณาการมาถวายพระองค์สำหรับพระวิหารของพระองค์ที่กรุงเยรูซาเล็ม ขอพระองค์ทรงขู่สัตว์ร้าย ในพงอ้อ ขอทรงขู่ประชาชาติฝูงโคพร้อมกับลูกของมัน ซึ่งก้มหัวถวายแท่งเงินเป็นบรรณาการแก่รูปเคารพ ขอทรงขับไล่ประชาชาติที่รักสงครามให้กระจัดกระจาย บรรดาผู้ทรงอำนาจจะมาจากอียิปต์เอธิโอเปียและยื่นมือออกมาวอนขอพระเจ้าอาณาจักรทั้งหลายบนแผ่นดินเอ๋ยจงร้องเพลงถวายพระเจ้าจงถวายสดุดีแด่พระองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เสด็จมาเหนือสวรรค์สวรรค์นิรันดรฟังสิพระสุรเสียงของพระองค์ทรงอำนาจดังเหมือนเสียงฟ้าร้อง ทรงยอมรับว่าพระเจ้าทรงอานุภาพ มหิทธานุภาพอยู่เหนืออิสราเอล พระอานุภาพของพระองค์อยู่เหนือกลุ่มเมฆข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงน่าเกรงขามจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์พระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานพลังและอำนาจแก่ประชากรของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้า ครับพี่น้องก็วันนี้ก็เป็นบทภาวนาที่ ยาวเลยนะครับแล้วก็แน่นอนเนื้อหาสาระก็สรุปไว้ง่ายๆก็บอกว่า เป็นบทสดุดีที่กล่าวถึงการแสดงให้ประชาชนระลึกถึงเหตุการณ์ที่เขากำลังเฉลิมฉลอง การ เป็นการแสดงเป็นสัญลักษณ์และอื่นๆนะครับทำให้ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับผลทางจิตใจในเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับสำหรับเราที่อยู่ในพระธรรมใหม่นะครับแน่นอนก็เป็นโอกาสที่เราจะเฉลิมฉลอง และก็สรรเสริญพระเจ้าด้วย บูชาต่างๆด้วยพิธีกรรมและศีลศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้วยบูชาขอบพระคุณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราสำนึกเสมอว่าเราต้องมีชีวิตและเจริญชีวิตของเราในความเป็นจริงอย่างนี้ ในความรักและก็ในความเป็นหนึ่งเดียวในสำนึกด้วยจิตสำนึกของการระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงดูแลและคุ้มครองเรานะครับ ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ